All New ราฟ โฟร์ เนี่ยจะมีโอกาสเข้ามาขายไทยไหมครับไม่
ไม่มา
และขนาดของตัวรถเนี่ยอยู่คลาสเดียวกับ ซี อาร์ วี ซี เอ็กซ์ ห้า Forester ใช่ไหมครับ
ใช่
อยากรู้ว่าก่อนจะมี Corolla Cross ทำไม Toyota ไม่เอา ราฟ โฟร์ มาแทนที่จะทำรุ่นใหม่ขึ้นมาอย่าง Corolla Cross ให้เปลืองทรัพยากรนะครับ
ก็บอกไปแล้ว
เปลืองทรัพยากรไปดูยอดใหม่ไหม
ไปดูยอดใหม่
และ
ไปดูยอด segment นี้กับ
ไหม
segment ไอ้ Corolla Cross ใหม่ไหม
ไป ไปดูยอดก่อน
อาจจะบอกว่าไอ้ Corolla Cross เนี่ยมันจะเป็น
ใจเย็นๆ
B เอส ยู วี ก็ไม่ใช่ C เอส ยู วี ก็ไม่เชิง
อืมล่าสุดขออัปเดตมันคือ ซี เอส ยู วี ฮะ มันไม่ใช่ B ฮะ คือเอางี้ดีกว่า ช่วงแรกๆอ่ะมันมีความสับสนในการเรียกตำแหน่งตรงนี้ ว่ามันเป็น บี ซี หรือ B com C หรือแต่พอเรามานั่ง define มัน define D E F I define มัน หลังจากนั้นเราค้นพบว่า
อืม
มันควรจะถูกเรียกว่าเป็น C segment
อ่า
แต่เป็น real C segment ไม่ใช่ ไอ ซี ดี segment คล่อมขึ้นไปอย่างเช่นพวก X-Trail พวก ซี อาร์ วี พวกนี้เป็น ซี ดี ขึ้น
เออเก็ต
แล้วมันกำลังจะพัฒนาไปเป็น D segment
เดี๋ยว
มันใช้แพลตฟอร์มของ
เอสยู วี
Corolla ไง
มันใช่แพลตฟอร์ม Corolla และชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วว่า Corolla มันคือ C
Corolla
อ่
อืม
เออ
า
ถ้ามันถ้ามันเป็น
โอเค
B segment ก็ต้องเป็น Yaris Cross ดิ
ดังนั้นอะไรก็ตามที่ฉันเคยบอกว่าว่ามัน B ขอรื้อทิ้งล้างคำพูด ถอนคำพูดหมด
นี่
อ่ะ
ตามนั้น
และทั้งที่สมัยเด็กผมจำได้ว่าไทยเองก็เคยมี
อัปเดต
ราฟ โฟร์ อยู่แล้ว แต่ก็เงียบหายไป หลายคนบอก ราฟ โฟร์ หายไปเพราะการมาของ Fortuner
ถูก
แล้วก็ไม่มีโอกาสมาเพราะทับลายกันยิ่งในอนาคตจะมี Land Cruiser เอฟ
ถูก
เจ หรือ ห้าร้อย ดี นะครับมาขาย ยิ่งไม่มีที่ว่างให้กับ ราฟ โฟร์ เลย
ถูก
อืม
อยากรู้นะครับว่า mindset ผู้บริหารเนี่ยเขาคิดยังไงครับ กับการที่ทำตลาดแต่รถที่เป็นแต่ body on frame ขายแต่รถที่เป็น monocoque ที่ดีๆ ไม่มีให้เลือก ส่วนตัวไม่ชอบรถที่เป็น body on frame เพราะเรื่องนุ่มนวลขับขี่และการโดยสารที่ผมรู้สึกเวียนหัว
อืม
ความรู้สึกส่วนตัวรถที่เป็น monocoque ที่ตลาดไทยเคยได้ใช้ช่วง สิบ ปีหลังที่ขับดีๆ มีแต่ ซี เอช อาร์ มั้งครับ อยากรู้ว่ามันมีโอกาสที่อนาคตจะมีรถ monocoque ดีๆมาขับไหมครับ
ก็พูดไปแล้วตอนพูดเรื่อง ราฟ โฟร์ ว่า
อ่า
ปัญหาทั้งหลายแหล่เนี่ยคือทีมไทยเนี่ยไปขอ ราฟ โฟร์ กันมาหลายรอบแล้ว
อ่
อืม
ทุก gen ที่ออกเราไปขอกันมาหมดแล้ว
า
ญี่ปุ่น reject เหตุผลเดียวก็เดี๋ยวมันทับลายกันน่ะ
อ่
อืม
ลงทุนไปแล้วอะแล้วกูต้องลงทุนทำ
า
ราฟ โฟร์ ซ้ำซ้อนทำไมอะไรอย่างงี้ไง
อืม
ซึ่งแม่งแบบเป็นคำตอบที่กูเบื่อมาก
ก็จะไม่ให้อ่ะ
คืออีญี่ปุ่นบางทีมึงก็แบบ โอ๊ย คือคนโตโยต้าเมืองไทยเขาก็รำคาญเหมือนกัน ก็ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะพูดจนปากจะฉีกอีญี่ปุ่นมันก็ไม่ฟัง เขาช่วยไม่ได้ไง เพราะเขาพวกนี้เรื่องของ
เนี่ย
investment เข้ามาเกี่ยวข้องไง และจะบอกว่าไอ้รถไซส์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ราฟ โฟร์ เนี่ย ถ้าพูดตรงๆ คุณต้องขายคันละประมาณล้านห้าล้านหกคำถามคือ แล้วอี Fortuner ที่ทำไปแล้วจะทำยังไง
อ่า
คันมันไม่เล็กนะครับ
เออ
ราฟ โฟร์ คันไม่เล็กนะ
ผมเจอที่ไต้หวันจอด
นะ
Corolla Cross กับ RAV โฟร์ นี่ขับเต็มเลย
มันคือพ่อกับลูกเลยนะอี Corolla Cross กับอี ราฟ โฟร์เนี่ย
ใช่ครับ
อืม
มันคือพ่อกับลูกนะ
จอดคู่กัน RAV โฟร์ ใหญ่กว่านิดนึงนะ
อ่
อ่า
เออ
า
ถูก